สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามชมช่องปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อนะครับ ที่เฮาจะมาติดตามอาการแม่หมูที่ป่วยหลังคลอดนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ประมาณวันที่ 6 แล้วครับ ที่เขามีอาการป่วยนะครับ มื้อนี้เฮาก็จะให้ยาบำรุงคาโตซานนะครับ หนึ่งเข็มนะครับ เพิ่มเข้าไปอีก มื้อนี้ก็จะมีอาการ มีการลุกขึ้นมาเล็มอาหารนิดหน่อยครับ แล้วก็ของเสียก็ได้ออกมาอีกชิ้นหนึ่ง คือว่าเป็นตัวลูกที่เขาเน่านะครับ ออกมาซะส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะบ่ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นนะครับ เพราะว่าภาพมันอาจจะดูบ่ดีนะครับ ถ่ายให้เบิ่งแต่ตัวแม่เขานะครับ นี่ครับ ผมก็ได้เทอาหารให้เขานะครับ ก็มีการลุกขึ้นมากินแหน่นิดหน่อยครับ ครับพี่น้องครับ ตามที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับ ส่วนลำตัวแขนขา ขาหน้าขาหลัง เขาจะออกมานะครับ แต่ว่าส่วนหัว ตัวลูกที่เน่าที่เปื่อยนะ ส่วนหัวยังบ่ทันได้เห็นนะครับ สงสัยจะค้างอยู่ส่วนหัว ก็รอไปอีกครับ แต่ว่ามื้อนี้ตอนเที่ยงๆ ผมจะให้เป็นออกซิโทซินนะครับ หรือว่ายาเร่งคลอดนะครับ เพราะว่ายาเร่งคลอดผมเบิดนะครับ ต้องขับรถเข้าไปซื้อในตัวอำเภอนะครับ ก็จะลองฉีดแล้วก็ให้เขาขับของเสียออกมาซ่อยอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นกรณีศึกษานะครับ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ฮู้นะครับ บางคนหมูคลอดบ่ได้ป่วยก็บ่กล้าเฮ็ดนะครับ ก็บ่กล้าเอาไว้ คือว่าให้เขียงเขาไปเชือดเลยนะครับ แม่นี่เขาก็จะเป็นแลนเรดครับ เลือดร้อย เป็นพันธุ์แท้นะครับ ส่วนสำหรับชุดนี้เขาจะมีหมู่อยู่สี่ตัวนะครับ สี่สาว คือว่าคลอดไปแล้วสองสาวนะครับ ก็ยังตัวนี้มีปัญหานะครับ ก็เหลือตัวนี้ ตัวนี้ผมจะเฮ็ดเป็นสองสายไว้นะครับ แลนเรดผสมลาดไว้นะครับ อย่างตัวนี้ก็อีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ท้องกำลังได้ 2 เดือนครับ ก็อีกนี่ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งเพิ่งหย่านม ยังบ่ได้ผสมเลยครับ นี่ครับ กลับมาฝั่งนี้เนาะครับ ก็ได้นอนลงไปแล้ว แต่ว่าเล็มอาหารนิดหน่อยครับ แสดงว่ามีสุขภาพก็จะดีขึ้นกว่ามื้อวานนี่ครับ เพราะว่ามื้อวานก็มีแต่นอนอย่างเดียวนะครับ ท้อง มาสังเกตท้องเขานะครับ ท้องเขาก็จะแวบลง บ่คือมื้อวานนะครับ มื้อวานยังตึง ครับผม ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ